สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ตอนนี้นะคะกำลังเข้าสู่กระบวนการนะคะ ติดตั้งแผงนะคะ เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะคะ วันนี้ทีมช่างนะคะมา ติดตั้งให้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้เอ่อพอน้ำไหลก็จะได้ลงท่อนะคะเนาะ ปล่อยน้ำลงตามท่องตามร่องเลยทีนี้นะคะ จะมีการเอ่อเขาเรียกอะไรเนาะ ก่อเป็นท่อนะคะ ตรงนี้ นะคะ จุดนี้เนาะเดี๋ยวเราจะเอ่อพูนดินขึ้นแล้วก็ก่อเป็นท่อนะคะ เพื่อปล่อยน้ำนะคะ เดี๋ยวตรงนี้ให้เป็นหน้าที่ของพ่อควาน นะคะเนาะขุดดิน ก็เราจะวางแผงกันจุดนั้นนะคะ แล้วก็ทีนี้ก็จะได้ต่อท่อนะคะอันเล็กเนาะ วิ่งตามร่องนะคะ จะได้ จากบนสู่ล่างนะคะ ปล่อยได้ง่ายขึ้นนะคะ เดิมทีตรงนี้นะคะเราจะเราขังลวดน้ำเนาะเอาไว้เลี้ยงน้องวัวนะคะ ก็โชคดีวันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ และตอนนี้ <laughs> น้ำก็ไหลแล้วนะคะติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะทีมช่างก็กลับงานไปแล้วนะคะเราใช้แบบสองแผงนะคะเอ่อแผงละสี่ร้อยวัตต์นะคะรวมก็เป็นแปดร้อยวัตต์แต่วันนี้แดดไม่ค่อยแรงนะคะ ก็น้ำก็จะออกประมาณนี้นะคะก็ไหลแรงอยู่นะคะ น้ำหอมมากๆเลยเป็นน้ำใต้ดินนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเราจะทำการไปไปซื้อท่อนะคะ ท่อ พี วี ซี นะคะมาต่อตามจุดเลยนะคะ จะได้เอ่อ รอบๆสวนเราเนาะ ตรงนี้นะคะ วิ่งนะคะวิ่งรอบตามจุดเลยนะคะ วันนี้ก็ได้น้ำนะคะเดี๋ยวจะปล่อยตอนนี้เรายังไม่มีท่อเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ควานจะจัดการนะคะ เอ่อเตรียมนะคะท่อเนาะมาลงนะคะเป็นท่อ พี วี ซี อันดับแรกเลยเราก็จะเอาน้ำเข้าแปลงหญ้าตัวนี้ก่อนนะคะ ส่วนวันนี้เราก็เปิดทิ้งไว้เนาะให้ไหลเข้าแปลงใหญ่เรานะคะพอตัวนี้ไอ้นั้นแล้วนะคะ ชุ่มชื่นแล้วก็ค่อยปล่อยลงนะคะเพราะว่าส่วนเรามันจะเป็นแบบเอ่อเนินสูงลงล่างนะคะ มันก็จะพอดีเนาะ ทีนี้หญ้าพี่บัวก็จะเริ่มเขียวขึ้น ลำดับต่อไปนะคะ ปุ๋ยก็ต้องลงแล้วนะคะ อันนี้ก็มีปุ๋ยเหมือนกันนะคะ ทุกท่านจ้าแต่ว่าเอ่อดินมันกระด้างนะคะ ดินมันเป็นแบบดินแดงแล้วก็เดิมทีบริเวณตรงนี้ปลวกจะเยอะนะคะ จะมีปลวกด้วยนะคะ ก็ล่องล่องบริเวณเอ่อล่องล่องแบบนี้นะคะ เราก็ เอาเอ่อมูลพี่บัวนะคะ ก็จะเป็นต้นหญ้าที่ เป็นเศษที่เขาทานไม่หมดเนาะเราก็เอามาใส่ร่องนะคะ เพื่อ ไม่ให้เอ่อเขาเรียกอะไรนะวัชพืชมันขึ้นนะคะ อันนี้เราเอาวัชพืชออกแล้วนะคะ รอบนึงเนาะก่อนที่จะตัดรอบนี้ไปนะคะ อืม ดีใจกับพี่บัวด้วยนะคะ นี่นะคะ น้ำไหลแรงมากๆตรงนี้นะคะ เราจะทำเป็นเขาเรียกอะไรนะเพราะ จะก่อดินขึ้นสูงนะคะ แล้วก็เอาถังนะคะ มาก่อขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นจุดปล่อยน้ำนะคะ เดี๋ยวตรงนี้แต่ตอนนี้ยังไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต้องรอติดตาม ติดตามชมนะคะ เพราะว่าจุดนี้นะคะ เราจะ ดันเอาดินให้มันขึ้นสูง เราก็จะก่อก่อ ถังเป็นถังที่เขาใช้ ทำโถส้วมนะคะ เพราะว่าตัวนั้นจะแข็งแรงแล้วก็คงทนเนาะ ถ้าจะเป็นพวกพลาสติกเราอยู่กลางแดดไปก็กลัวมันจะแตกจะกร่อนเนาะ อันนั้นจะอยู่ได้ตลอดเลยนะคะ ใช้ทำทีเดียวก็ ใช้ได้ตลอด นะคะ เราก็จะโบกปูนนะคะ โบกปูนเนาะ เพื่อเป็นที่กักเก็บน้ำนะคะ ค่อยๆปล่อยนะคะ ถามว่าน้ำไหลเยอะไหมนะคะ ไหลเยอะนะคะ เพราะว่าวันนี้แดดไม่ค่อยแรงนะคะ ทุกท่านจ๋านี่ดูเลยนะคะ มันเป็นน้ำแบบ ตรงนี้แต่ก่อน จะเป็นเขาเรียกอะไรเนาะ ไม่ภาษาไม่ควานเขาเรียกบลูนะ จะเป็นต้นไม้นะคะ จะมีกลิ่นหอมรากต้นไม้ด้วยนะคะ นี่อันนี้ก็ปล่อยนะคะ ปล่อยให้ไปฝั่งนู้นนะคะ ปล่อยให้ไหล ดีใจมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ อย่างน้อยๆก็เข้ามากดติดตามนะคะแม่ควานนะคะแม่ควานก็จะมีคลิปนะคะ ความคืบหน้านะคะ เอ่อ แหล่งอาหารนะคะ ของพี่บัวให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ได้รับชมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแผงนะคะ นี่นะคะ ด้านในเนาะ นี่เวลานั้นเราก็ล็อกกุญแจไว้ โอ้ยนะคะ พอมันเห็นทางสว่างนะคะ เราก็เริ่มรู้สึกดีขึ้นเนาะ <laughs> อย่างน้อยๆพี่บัวเขาก็มีเอ่อยังไม่ใช่อย่างน้อยแหละอย่างมากเลยนะคะ ก็มี อาหารทานนะคะสำรอง เอาไว้ในยามที่เอ่อ มันแล้งจริงๆนะคะ ต่อไปตรงนี้จะไม่แล้งแล้วนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ติดตามนะคะ ทางช่องใบบัวช้างครอบครัวด้วยนะคะ เข้ามาเป็นกำลังใจได้นะคะ เรามีไลฟ์ผลไม้นะคะสิบตะกร้า แล้วก็หญ้าสิบมัดนะคะ ให้พี่บัวได้ทานนะคะ เพื่อมีคะแนนนะคะ เอ่อเป็นค่าอาหารให้กับพี่บัวนะคะ พอเอ่อดินเย็นแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มลงปุ๋ยกันนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ช่องเล็กๆนะคะ นี่นะคะ ดีใจมากๆเลย ไม่คิดว่าจะมีแหล่งน้ำจุดนี้นะคะ เกิดขึ้นเนาะ พอมันมีแหล่งน้ำขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ดีใจมากๆนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ที่ท่านนะคะ มอบแสงสว่างนะคะเนาะให้กับครอบครัวเล็กๆของเรานะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณนะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะ